สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า พระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ คือพระอาจารย์ดูแล้วหลับตาเห็นภาพ มันไม่ใช่อะไรที่น่ากังวล สำคัญที่ว่าเวลาเขาจำกัด เราก็ต้องไปบอกทางเขาก่อน พระอาจารย์คิดว่าสามารถอธิบายให้ช่างตั้มเขาได้ ต้องหารถขนเพิ่ม รถเครน เวลายก ยกทีเดียว แฟนคลับบอกว่า ถ้าปู่ไปสถิตอยู่จำปาดง คงจะดังยิ่งกว่ากกอกนะเจ้าคะ พระอาจารย์คิดว่าที่ผ่านมาเป็นบททดสอบในการที่เราจะได้ของศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าจะไปได้ง่ายๆ คือไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เส้นทางรวยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่มี ยิ่งท่านบารมีสูง ก็ยิ่งบททดสอบสูงมาก อันนี้คือเป็นบททดสอบ ถ้าสอบผ่านท่านก็จะไปกับเราด้วยดี ถ้าสอบไม่ผ่านมันก็จะมีอันเป็นไป อันนี้ก็สะบักสะบอม สอบครั้งนี้สะบักสะบอมทุกราย บางคนห่อเหี่ยวจิตใจ พระอาจารย์ไปเห็นจิตใจของคนที่เขาศรัทธาจริงๆ เห็นภาพก็ร้องไห้ แล้วพระอาจารย์ก็นั่งคิดอยู่ว่าจะให้ถ่ายไหม แต่อาจจะให้ถ่าย ไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว ถ้าเราไม่ถ่ายคนอื่นก็แอบถ่าย เราไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายนี่ ถ้าย้ายไปน่ะก็ไปทำให้ถูกต้อง เราอุทธรณ์ได้ สามสิบ วัน พระอาจารย์คิดว่าเราช่วยท่านแล้ว ก็ช่วยให้ถึงที่สุด วันนี้ที่จัดงาน พระอาจารย์นึกถึงวันที่ทำพิธีอัญเชิญปู่ลงวันนั้นก่อนที่จะสร้างร่างสังขาร วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอมาวันนี้มันทำให้เรานึกถึงวันนั้น ความคืบหน้า พระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้างานทางนี้เสร็จเร็ว ก็คงจะได้ไปที่ลานปู่ปริจิตร เพื่อที่จะไปทำพิธีเหมือนกับถอดถอน เพื่อที่จะทำการโยกย้าย เพราะว่าเห็นว่าให้เวลาหนึ่งเดือน ถ้าป้าได้ดูไลฟ์นี้ ก็ให้เตรียมสถานที่ไว้ คิดว่าน่าจะได้ไป จะเร็วจะช้าก็ต้องไปก่อน ในเรื่องของการขนย้าย พระอาจารย์ก็ต้องไปเห็น เราต้องดูสถานที่ก่อนว่าท่านน่ะจะให้ลงตรงไหน ไหนๆก็ช่วยปู่แล้วเนาะ เราต้องดูก่อนว่าทีมที่จะเอาไป ถ้าทำเหมือนที่ตัวอย่างก็เอาไปได้ อันนี้ เบาคือไม่หนักมาก เพียงแต่ว่าทำโครงเหล็กที่ยึดไม่ให้ขยับช่วงเวลาที่เราเอามาวางใส่รถต้องมีตัวยึดเหล็กไม่ให้ขยับเพราะว่ามันเชื่อมได้จะยาวแค่ไหนก็ไปได้ เหมือนองค์สีเขียวที่อยู่ในเจดีย์อยู่ในถ้ำไปดูองค์แรกก็ได้ องค์สีม่วง องค์จรจักร อันนั้นน่ะ ก็ถูกตัดหาง พระอาจารย์ให้แก้ เขาใส่หางผิด ให้แก้ เอาหางลง เราก็เห็นว่าช่างเขาจะแก้ปัญหาแบบไหน เขาใช้สังวาน เพิ่ม ปิดไปเลย ไม่เห็นรอยต่อ โอกาสที่พระอาจารย์กับปู่จะได้อยู่ด้วยกันไม่ง่าย พระอาจารย์ลองถามดวงธรรมวันนั้น ช่างทีมที่อาสาผ่าน คือแบบว่าทำงานผ่าน ทีแรกนึกว่าจะได้เอาทีมงานวัดไป เพราะว่ามีคนมาอาสาแล้ว วันต่อมาจึงมารู้ว่าคือช่างตั้ม รถขน มันไม่ยากหรอก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ผมจะนำเสนอมีคลิปคลิปหนึ่งในการขนย้ายองค์ปู่พญานาค เป็นภาพที่เห็นแล้วขนลุก ซึ่งองค์ปู่ปาริจิตเราก็จะขนย้ายแบบนี้ แล้ว เอฟ ซี จะได้สบายใจ แล้วก็จะได้ไขข้อสงสัย จะเป็นภาพประทับใจ เราจะสร้างประวัติศาสตร์ในการขนส่งองค์ปู่ปาริจิตไปยังวังเยี่ยมพร้อมๆกัน และสร้างตำนานไปพร้อมๆกัน มีทีมงานขนย้าย มืออาชีพ เอฟ ซี สบายใจได้ เก็บไว้เป็นความทรงจำ นี่คือการขนย้ายองค์ปู่ปาริจิต องค์ปู่ก็ได้สร้างปาฏิหาริย์ ผมได้ไปจุดธูปกับย่าอาชิ แล้วบอกปู่ว่า ผมจะขอโชว์ปู่ที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย ได้ทิ้งสมบัติให้ลูกหลาน จุดธูปบอกปู่ ถ้ามีโชค มีลาภ จะเอานางรำมาถวาย ผมก็ได้เอานางรำมาถวาย ผมก็มีโชค เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมเชื่อเต็มร้อย เต็มล้าน ธูปที่จุดไป สามร้อยสอง มันก็ออก ศูนย์สอง ออกตรงๆ ขอบคุณองค์ปู่ปาริจิตที่ทำให้พวกเรารู้ ประชาชนทั่วโลกได้รู้ว่า องค์ปู่ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน เราจะสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน ความคืบหน้า พระอาจารย์พลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่เวรกรรมแล้วนะ ถ้าถามว่าพระอาจารย์พอจะรู้ไหมว่าเป็นใคร พระอาจารย์อยากจะบอกว่า พระอาจารย์รู้ แต่พูดไม่ได้ แล้วคอยดูกันว่ามันจะเป็นใคร ถ้ากฎหมายมันช้า ให้กฎแห่งกรรมเล่นงานทันทีทันใด เราต้องเอาใจช่วยน้องด้วย ไม่ใช่ช่วยแค่พญานาค เอาใจช่วยน้องด้วย เพราะว่าเราก็เชื่อว่าน้องก็อยากเห็นคนร้ายจริงๆ พระอาจารย์ดีใจตรงที่ว่าท่านบอกว่าวันนี้เป็นวันสิ้นสุดราคี ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ก็เลยอยากเล่าสู่กันฟัง เล่ามากกว่านี้ไม่ได้ หลังจากนี้ไปจนถึงกรกฎาคม เราจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่กำลังจะส่งผลจากสิ้นเดือนมิถุนายน ขอให้คนร้ายได้รับกรรมโดยเร็ว คือเราเชื่อศาล เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่อยากพูดถึงเจ้าหน้าที่มาก เจ้าหน้าที่ต้องทำให้คนไม่คาใจ เพราะมันไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีใครเห็นคนอุ้มเด็กไป แม้แต่คนในครอบครัวนั้นก็ยังพลิกไปพลิกมา สิ่งที่พระอาจารย์แสดงมันคือละคร ด่าก็ด่าไป เรารู้ว่าโซเชียลน่ะมันเป็นแบบนี้ เมื่อทุกอย่างมันปรากฏ คนทุกคนจะเข้าใจพระอาจารย์ หลายๆท่านจะหันมาเข้าใจพระอาจารย์ ที่คนเกลียดลุง เพราะว่าลุงเป็นคนแบบนี้ พระอาจารย์จะไม่ไปบงการชีวิตของลุง ลุงบอกเสมอว่าไม่อยากให้ไปยุ่ง กลัวพระอาจารย์มัวหมอง เขาไม่มาคอมเมนต์ช่องพระอาจารย์เลย เพราะเขากลัวจะมัวหมอง เพราะเขา เพราะว่าผมน่ะตกเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว ถ้าผมไปยุ่งจะทำให้มัวหมอง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตาชาญเป็นคนที่น่าสงสาร ถ้าตาชาญเป็นคนไม่ดี ตาชาญจะไม่มาพูดยืนยันตลอดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ลุงพลไม่ได้ทำ แต่เพียงตาชาญน่ะเลือกที่จะพูดให้มันห้วนๆ หมายความว่าทุกคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าที่ตาชาญพูดมันไม่มีผลทางกฎหมาย ไม่มีผลอะไรต่อรูปคดี ไม่มีผลต่อสำนวน พูดก็เท่านั้นน่ะ พูดไปก็ไม่มีเกิดประโยชน์อะไร แต่ตาชาญไม่ได้พูดในมุมที่ไปเป็นอันตรายต่อคนอื่น ต่อให้ตาชาญบอกว่าใครเป็นคนทำ มันก็ยังมีคนไม่เชื่ออยู่ดี ตาชาญตกที่นั่งลำบาก เดี๋ยวจะหาว่าตาชาญเป็นผู้ใหญ่เลี้ยงแกะ เป็นคนชราเลี้ยงแกะ ดังนั้นตาชาญพูดอยู่คนเดียว ลุงพลป้าแตนพูดไม่ได้นะ เขาไม่เชื่อ เพราะอยู่ในสถานะจำเลยนะ แต่ลุงพลป้าแตนน่ะสามารถไปพูดให้บุคคลที่มีคุณธรรมสูง นั้นอีกเรื่องหนึ่ง ไปพูดหน้าบัลลังก์มันจะต่างจากที่ลุงพลพูดให้เราฟัง สมมติว่าลุงพลได้ไปแถลงเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเขา คำพูดหน้าบัลลังก์คือมีประโยชน์สูงสุดต่อลุงพลดังนั้นตาชาญเหมือนแกรู้ แกจะขอพูดว่า เฉพาะเรื่องว่าลุงพลไม่ใช่เมื่อตาชาญถูกดิสเครดิต เหมือนกับว่าคนแก่คนนี้พูดไปก็ไม่น่าเชื่อถือสังคมบีบพยายามให้ตาชาญเป็นคนที่ไร้สมรรถนะ คำพูดของตาชาญไม่มีผลต่อสำนวน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็น่าสงสารแกแกพยายามจะหาวิธีพูดในสิ่งที่แกรู้จู่ๆแกพลิกอยู่ฝั่งลุงพลฝั่งนู้นด่าตาชาญ